ดิฉันนางสาวภัทรภร พรหมดี เลขที่ สิบ รหัส หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองสองแปด section สามเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
บุคลิกภาพและการดำเนินชีวิต ลักษณะของบุคลิกภาพ ความแตกต่างของบุคคล ปัจจัยภายในของบุคคล สิ่งหล่อหลอมมายาวนาน มีความคงที่สม่ำเสมอและคงทน การตอบสนองของคนเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของฟรอยด์หรือทฤษฎีฟรอยด์ก็คือ อีโก้ ซูเปอร์อีโก้ แล้วก็ id ทั้งหมดรวมกันเป็นบุคลิกภาพของบุคคล ทฤษฎีบุคลิกภาพตามค่านิยมพื้นฐานก็คือ หนึ่ง ประหยัดนิยม สอง ทฤษฎีนิยม สาม สุนทรีนิยม สี่ อิงตามสังคม ห้า อำนาจนิยม หก ศาสนานิยม การแบ่งบุคลิกภาพตามแนวความคิดของคาร์ การหนึ่งก็คือกลุ่มเก็บตัว สอง ก็คือกลุ่มแบบเปิดเผยตัว การแบ่งบุคลิกภาพตามแนวคิดของเดวิด โรสแมน ยึดถือในในระบบธรรมเนียม สอง ถือตัวเองเป็นหลัก สาม ยึดถือผู้อื่นเป็นหลัก ต่อมานะคะ การแบ่งบุคลิกภาพผู้บริโภคตามการรับผลิตภัณฑ์ใหม่ หนึ่ง กลุ่มนวกร สอง ผู้นำสมัย สาม กลุ่มทันสมัย สี่ กลุ่มตามสมัย ห้า กลุ่มล้าสมัย ภาพลักษณ์ของ Self Image ก็คือตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่ตัวเองมอง ตัวตนที่คนอื่นมอง ตัวตนในอุดมคติ ผู้บริโภคจะเลือกผลิตภัณฑ์ตราสินค้าก็คือที่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของตัวเอง ทำให้มีภาพลักษณ์ของตัวเองดีขึ้น ทำให้เขามีความชื่นชอบ ทำให้คนอื่นมีความชื่นชอบในตัวเองอะค่ะ